เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมวันนี้อยู่กันในช่อง Kuyraisus GameNoob ตบมือ นี่เป็นไงวันนี้เหงาไหมล่ะเออ <laughs> ช่วงนี้โควิดก็เหงานิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะมาคุณผู้ชมมาเล่นเจ้ากิจกรรมแจกของ นี่กิจกรรมนี้เลยก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็รีบมาเล่นกันนะครับผมส่วนลิงก์ของเจ้าหน้าตาเว็บไซต์นี้ก็อยู่ใต้คลิปของผมเลย กดเข้าไปเล่นกันนะครับผมได้ของรางวัลเยอะด้วย เดี๋ยวผมจะไล่มาตั้งแต่หน้าแรกเลย อันแรกคืออะไร อันแรกก็คือ การดาวน์โหลดนะครับผม ดาวน์โหลดเจ้าเกมเนี้ยว่าระบบของเราเป็นระบบ Android iOS หรือว่าจะโหลดแบบ APK ก็ได้เหมือนกัน มาในส่วนที่ 2 ครับผมก็คือการรับเจ้าโซโลระดับ S แต่ว่าไอ้นี้หน้าเกมนี้มันหลอกเรานะ อันนี้มันระดับ SS ยังไม่เข้าไทยเลยเอ้ยยังไม่เข้าเซิร์ฟ global เลย ยังอยู่ในเซิร์ฟเวียดนามอยู่เลย ระดับ S หน้าตาเป็นยังไงก็ไอที่เป็นโซโล ไงท้องอยู่อะเออนั่นแหละ มันก็จะมีรับฟรีนะครับผม โดยที่เรากดมาที่คำว่า get solo หรือว่าคือการรับโซโลนั่นเอง อันแรกก็จะกลายเป็นชื่อของชื่อเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น มันจะมีให้เราก็คือจะเป็นชื่อเฟซของเรา อันที่สองก็คือจะเป็น Gmail ที่เราตั้งขึ้นเองก็ได้ หลังจากที่เราได้แล้วเรากดคำว่า sign up มานะครับผม หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้มาให้เราเอาเจ้าโค้ดตัวเนี้ย ไปใส่ในเกม ก็สำหรับที่ที่ใส่โค้ดตัวนี้ก็เป็นที่เดียวกับที่ใส่โค้ดอันอื่นเลย โอเค ผ่านไปกับอีกอันหนึ่ง มากันที่อันต่อไปครับผม อันนี้แหละอีเวนต์หลักเลย นั่นก็คืออีเวนต์รับของรางวัลพวกนี้ เดี๋ยวผมจะ สอนเอ้ยเดี๋ยวผมจะพามาดูก่อนดีกว่า พามาดูว่าของรางวัลมีอะไรบ้าง วิธีการดูของรางวัลก็กด มาที่คำว่า reward นะ เนี่ย เออ ก็ประมาณนี้แหละ ไออันพวกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก แต่เนี่ยได้พวกระดับ S อะไรพวกนี้ แต่ถ้าคุณดวงดีหน่อย ผมมี 2 อันที่แนะนำนะครับผมก็คือ ของมารินฟอร์ดกับพวก กลุ่มหนวดขาวนะครับผมไอสองอันเนี้ยถ้าเกิดว่าสุ่มได้ครบมันจะดีมากเลย แล้วทำอย่างไรเราถึงจะสุ่มได้ครบก็มาเล่นกิจกรรมตรงนี้กิจกรรมเนี่ย ส่วนวิธีการเล่นกิจกรรมนะครับผมก็คือการที่กดมาแล้วก็กดคำว่า confirm แต่เนี่ยก็คือผมไม่มี turn ในการเล่น ส่วนวิธีการหา turn นะครับผมก็ทำตามผมเลยนะ หน้าแรกมันจะขึ้น logout มา มันจะมีให้เรา login แบบนี้ก่อน เรากดมาที่คำว่า login นะรอสักครู่เดียว แป๊บหนึ่งนะตะกี้กดเร็วไป กดมาที่หน้าคำว่า login นะ หลังจากนั้นมันจะขึ้นคำว่า login success นี่ก็คือ login สำเร็จแล้ว login ด้วยอะไร ด้วยเฟซนี่แหละครับผม นี่มันให้อันดาจันทรอันดาจันทรก็คือชื่อเฟซของผมเอง มันจะมี 2 อันด้านล่างให้เราเห็นก็คือคำว่า add turn กับคำว่า log out ให้เรากดมาที่คำว่า add turn นะครับผม log out ก็คือการ log in ออกจากเฟซนี้ ไม่ใช่ log in ออกจากเฟซนี้ เนี่ยกิจกรรมเนี่ยก็คือจะไม่ใช่เป็นเฟซเรา โอเค แต่ว่าเราต้อง log in ให้ได้ก่อนนะ ก็คือใช้เฟซของตัวเอง หลังจากที่กดมาที่คำว่า add turn ตรงนี้ มันจะมีทั้งหมด 3 อันให้เราเล่น 3 อันนี้จะได้เอ้ย3อันนี้มันจะได้รวมทั้งหมด 5 อันนะครับผม อันที่ 1 กับอันที่2เนี่ยจะได้เฉพาะแค่วันแรก วันแรกจะรวมเป็นทั้งหมด 5 turn 5 turn ในการเล่น ส่วนวันอื่นๆเนี่ยเราจะได้วันละ 3 3 3 โอเค มากันที่อันแรกเลยนะครับผม อันแรกก็คือ การกรอกแบบฟอร์มของมันนั่นเองที่มันให้กรอก เราก็กรอกไปเลย จะเป็นชื่อของตัวเองแล้วอีกอันนึงเนี่ย อะไรก็ได้ ผมไม่แน่ใจรู้สึกอันนี้จะเป็นนามสกุลไหมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้มันขึ้นมาว่า number ผมก็ไม่รู้ว่าเลขอะไร ผมก็ใส่เลขเซิร์ฟไป แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อีเมลของเราก็ใส่ไปเลยครับผม แล้วก็กดคำว่าอัปเดตเนี่ยถ้ามันขึ้นแบบนี้มาก็คือเรียบร้อยแล้วก็ทำได้แล้ว อันนี้เราก็จะได้มาทั้งหมด1 turn นะสำหรับแค่วันแรกเท่านั้น อันนี้ทำได้แค่วันแรก มากันที่อันต่อไปก็คือการแชร์อีเวนต์ แชร์อีเวนต์ปุ๊บ อันนี้คือ ผมได้ทำการแชร์ไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้คุณผู้ชมดูอีกทีแล้วกัน เนี่ย สมมุติใครไม่อยากให้ขึ้นแบบสาธารณะหรือว่าขึ้นเพื่อนก็กดมาที่ตรงนี้แล้วก็กดมาที่คำว่าเฉพาะฉันแล้วก็กดโพสต์ไปเลย อันนี้ผมได้ทำการโพสต์ไปเรียบร้อยแล้ว มันสามารถทำได้แค่วันเดียวนะครับผม เฟซหนึ่งต่อหนึ่งครั้ง เนี่ย อันนี้ก็ได้มา 2 อันแล้วใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็คือการล็อกอินอีเวนต์ ก็เฉยๆเลยครับผมเข้ามาล็อกอินทุกวัน ก็จะได้วันละ 3 วันแรกได้ 5 วันอื่นได้ 3 โอเค ประมาณนี้ อ้าว แล้ววิธีการเล่นกิจกรรมล่ะ Click to flip คืออะไรก็คือคลิกเพื่อเปิดนะครับผมเนี่ย มันจะมีให้เราเลือก 3 อัน ก็คือไอ้3อันเนี้ย มันจะมีสิทธิ์ drop ไปพวกนี้หมดเลย เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมเนี่ย สมมติผมเลือกอันนี้ปุ๊บ กด confirm อันนี้ผมเล่นไปแล้ว มันก็เลยไม่มีนะ ของคุณผู้ชมวันแรกมันจะมี 5 อัน อ้าว พอกดมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็น ตัวละครแล้วก็จะขึ้นค่าหัวเบลีมาให้ พอขึ้นมาปุ๊บ สมมติเนี่ยผมได้เจ้าโซโลมา มันก็จะมาขึ้นตรงนี้ให้เราเป็นสีขึ้นมานะ เป็นภาพสี เนี่ยที่ผมสุ่มได้จะมีตัวนี้ นี้ ประมาณนี้เลยที่ผมสุ่มได้ อ่าฮะ ก็ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ถามว่า รางวัลที่ดีที่สุดคือรางวัลของอะไร ก็เหมือนที่ผมบอกเลยครับผมก็คือรางวัลของเจ้าหนวดขาวมันดียังไงเนี่ย มัน drop ตัวละคร SS ด้วยให้เราแน่นอน confirm 1ตัวกับถังเบียร์5อัน แล้วก็ใบอัปเกรดกับเหรียญแล้วก็ไอ อัตราตรากิลตรงนี้ก็เอาไปแลกระดับ SS ได้ ถ้าเกิดว่ามีครบเท่าไหร่ 20,000 ไหมถ้าจะไม่ผิด ส่วนไอของมารินนี่ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็คือเราจะได้อุปกรณ์ ระดับนี้ก็ระดับดีอยู่นะครับผมแล้วก็จะได้พวกแก้วเบียร์10 อัน ก็ดีเลย ส่วนอันอื่นๆก็จะเป็นระดับ S ทั่วๆไป เออ ใครได้ 2 อันนี้ไวหน่อยก็โชคดีไปนะครับผม แล้วถามว่าของรางวัลพวกนี้มันจะขึ้นให้ในไหน หลังจากเราได้ครบใช่ไหมครับผม ให้เรากด เนี่ย สมมติผมครบแล้ว 6 ตัวของไอ้หนวดกลุ่มหนวดขาวเนี่ย มันจะครบเป็นเซตๆไปนะครับผม ให้เรากดคำว่า redeem พอกดคำว่า redeem เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้ามา หน้าหนึ่งว่า เนี่ย เวลานี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ไม่ครบไง อันนี้ผมเพิ่งมารู้นะครับผมว่ากิจกรรมเล่นยังไง ก็มีพี่คนหนึ่งในเพจเขาก็แชร์มา เออ เอ้ย ไม่ เขาไม่แชร์หรอก เขาก็มาบอกอะไรประมาณนี้ ถ้าถามว่ากิจกรรมนี้เล่นแล้วคุ้มไหม ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ <laughs> เหมือนได้ฟรีเลยแค่เข้ามาล็อกอินแล้วก็รับ แล้วก็รับ แล้วก็เนี่ย ถ้าขยันหน่อยก็ได้เซตหนวดขาวนี่คือดีเลยนะครับผม ถ้ากิจกรรมยังไม่หมดก่อนมาเล่นทุกวันก็อาจจะได้ระดับ SS ส่วนพอเรากด redeem มาเมื่อตัวละครของเราครบ 6 หรือว่าครบเซตหนึ่งเนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้ามาว่าเนี่ย ในวันนี้เราได้เมาโก้ วันนี้เราได้ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร พอมันจะมีทั้งหมด 3 อันนะครับผม ก็อันสุดท้ายอันที่ 3 มันจะขึ้นคำว่า detail แล้วมันก็จะมีโค้ดอะไรไม่รู้ดูไม่รู้เรื่อง นั่นแหละโค้ดนั้นก็คือโค้ดรับเจ้ารางวัลนะครับผม ให้เรากดไปที่รหัส เอ้ย กด ไม่ใช่กดสิ เข้าเกมของเรา แล้วก็ไปที่ ID ของเรา หลังจากนั้นก็เข้าไปที่โค้ด แล้วก็กรอกเจ้าไอ้โค้ดที่มันให้เกม ไอ้โค้ดที่เรากด redeem มาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็กรอกลงไปเลย แล้วเราก็จะได้รับตัวละครระดับ SS มาเลยนะครับผม โห 7 นาทีเลยเหรอวะ <laughs> ไม่คิดว่าจะนานขนาดนี้ จริงๆมันสรุปให้ย่อๆได้ แต่อันนี้ผมค่อนข้างลง detail เยอะหน่อยนะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม ทั้งหมดก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกราบอีกทีนึง ขอเถอะ ขอเถอะนะ กดติดตามให้ผมเถอะนะครับผม ขอเถอะ โอเค ก็บ๊ายบายครับ อย่าลืมนะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ โอเค บ๊ายบาย